สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Hattrick Hero กับเรื่องเด็ด 7 ยับนะครับ วันนี้นำเสนอเรื่องราวของเครื่องจักรถล่มประตูแห่งเอฟเวอร์ตันโดมินิก คาเวิร์ตเลวินถ้าพูดถึงศูนย์หน้าคนนี้ ผมว่าหลายๆคนคงต้องรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆ ถึงเก่งมาขนาดนี้ เพราะว่าในยุคของมาโกซิลวาแซมอาราไดส์เนี่ย นักเตะคนนี้ขอโทษนะครับ ใช้คำว่าสากกระเบือเลยก็ได้ทำประตูไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นดาวรุ่งที่น่าจะดับ แต่พอการเข้ามาของคาร์โล อันเชลติ กุนซือชาวอิตาลีที่เข้ามาคนนี้นั้น ได้ปลุกเสกให้ DCL โดมินิก คาเวิร์ตเลเวนคนนี้ ยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขายิงไปถึง 15 ประตูเลยทีเดียวนะครับ แต่ในฤดูกาลนี้เขาฟอร์มร้อนแรงยิ่งกว่าเดิมครับ เอเวอร์ตันเนี่ยร้อนแรงไม่หยุดครับ ในฤดูกาลนี้มีการเสริมทัพที่ดีเข้ามามากมายครับอับดุลลาดูคูเล่ อาลานฮาเมสโรดิเกส รวมไปถึงเบนกอดฟรีย์นักเตะหลากหลายคนทำผลงานได้ดี รวมไปถึงผู้รักษาประตูก็ดึงสำรองอย่างโรบินโอเซนมาจากโรม่าซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ผลงานของเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทั้งในลีกและก็ฟุตบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพนั้นเอเวอร์ตันทำผลงานได้อย่างน่าเกรงขามมากๆ เกมล่าสุดครับเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเปิดกูดิสันพาร์คเจอกับแชมป์เก่า ซึ่งเป็นคู่แค้นร่วมเมืองตลอดกาลอย่างหงแดงลิเวอร์พูลสุดท้ายในเอเวอร์ตันสามารถตามตีเสมอได้2-2 แต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนคงหัวร้อนกับจังหวะล้ำหน้าที่มันไม่น่าจะล้ำสักเท่าไหร่ของซาดิโอมาเน่แต่กดว่าแบบนี้สุดท้ายมันก็คงเถียงกันไปไม่ได้ทำให้เอฟเวอร์ตันครับเปิดมาในฤดูกาลนี้นะ5เกมยังไร้พ่ายและก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเกมรุกสุดยอดจริงๆครับรวมไปถึงในคาราบาวครับนี่ครับพวกเขาเนี่ยทะลุเข้าถึงรอบ8ทีมสุดท้ายไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ในคาราบาวเองนะครับเกมล่าสุดมาเนี่ยอาจจะย้อนกลับไปนานซะหน่อยครับพวกเขาเนี่ยเปิดกูดิสันพาร์คถล่มเวสต์แฮมไปถึง4-1 ในศึกคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยเดมินิก คาเบิร์ตเลวินครับนับวันยิ่งหล่อยิ่งยิงยิ่งยิงครับเขากดแฮตทริกได้เป็นครั้งที่ 2 จากที่ก่อนหน้านี้เขาทำได้ในเกมเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่เคยยิงแฮตทริกได้มาก่อนเลยในชีวิตที่เป็นนักเตะอาชีพนั่นเองนะครับ โดยทางด้านของโดมินิก คาเบิร์ตเลวินคนนี้ครับเป็นคนแรกในรอบ 27 ปีของเอฟเวอร์ตันที่สามารถยิงแฮตทริกได้ในถ้วยลีกครับนับตั้งแต่พอลไรเอาท์เคยยิงได้เป็นคนสุดท้ายก่อนหน้านี้ในเกมที่เจอกับลินคอล์นเมื่อปี 1993 รวมถึงเขาคนนี้ครับยังประเดิมการลงสนามในทีมชาติอังกฤษและยิงประตูได้ทันทีจากการโหม่งลูกเปิดของแจ็คกิริชโยนโค้งเข้ามาอย่างสวยสดงดงาม แล้วก็เป็น DCL โดมินิก คาเบิร์ตเลวินนั้นโหม่งให้กับอังกฤษชนะเวลส์ไปได้3-0 ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะพาไปรู้จักกับเรื่องราวของโดมินิก คาเบิร์ตเลวินคนนี้โดมินิก นาธาเนียล คาเบิร์ตเลวินครับเกิด 16 มีนาคม 1997 ปัจจุบันอายุ 23 ปีเขาเกิดที่เชฟฟิลด์ในอังกฤษนั่นเองครับโดย DCL คนนี้ครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลระดับอาชีพเยาวชนครั้งแรกตั้งแต่อายุ 8 ขวบเลยทีเดียวก่อนที่จะถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ตอนอายุ 17 ปีในยุคของไนเจล คราฟในปี 2014 โดยเขาเนี่ยได้มีโอกาสลงเล่นในเกมลีกไป 2 เกมในลีกวันในตอนนั้นก่อนที่จะย้ายไปค้าแข่งแบบสัญญายืมตัวกับ Stalybridge Celtic ทีมในลีกล่างของอังกฤษในขณะนั้นซึ่งเขาทำไป 6 ประตูจากการลงเล่นไป 5 เกม ก่อนที่จะถูกนอตแฮมตันทาวน์ครับซึ่งตอนนั้นเล่นในลีกทูภายใต้การนำทัพของคริสไวเดอร์ดึงตัวไปร่วมทัพเขาทำไป 5 ประตูในตอนนั้นและการไปเล่นกับนอตแฮมตันทำให้ชีวิตของเขานั้นเหมือนกับความฝันเลยทีเดียวเพราะก่อนหน้านั้นเขาคือดาวรุ่งที่พเนจรไปตามลีกล่างต่างๆแต่จู่ๆครับโดมินิก คัลเวิร์ต-เลวินนักเตะที่ทำผลงานได้ดีในลีกล่างนั้นได้พบกับสโมสรดังสโมสรหนึ่งที่อยู่ในลีกสูงสุดของประเทศและสโมสรนั้นก็คือทอฟฟี่เมนเอฟเวอร์ตัน และจากที่ทางด้านของแมวมองของเอฟเวอร์ตันนะครับดูฟอร์มของ DCL คนนี้ทำให้สุดท้ายเนี่ย DCL ถูกเอฟเวอร์ตันดึงเข้าสู่ทีมไปล่าตะข่ายในถิ่นกูดิสันพาร์คและก็ยอมควักเงินจ่ายให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปถึง 1.5 ล้านปอนด์และเข้ามาสวมเสื้อหมายเลข 29 ของเอฟเวอร์ตันในยุคของโรนัลด์คูมันแต่ในตอนนั้นเนี่ยทางด้านของเอฟเวอร์ตันมีกองหน้าที่เหนือกว่าเขาเยอะมากมายครับโรเมลู ลูกากู เควิน มิลาลัส อารูนาโคเน่ เอนเนอร์ วาเลนเซียทำให้ DCL วัย 19 ปีในตอนนั้นต้องเป็นสำรองซะเป็นส่วนใหญ่รวมถึงยังมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้ารบกวนจนต้องพักไปถึง 2 เดือนอีกด้วยแต่เขาก็ได้มีโอกาสลงเล่นไปทั้งหมด 11 เกมครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงทุกรายการกับเอฟเวอร์ตันและก็ทำไปได้ 1 ประตูในเกมที่เอาชนะฮาวไปได้ 4-0 เมื่อ 18 มีนาคมในปี 2017 ในตอนนั้นและพอมาถึงในฤดูกาลต่อมาครับ 2017 ถึง 2018 เอฟเวอร์ตันมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมถึง 3 คนด้วยกันนะครับโรนัลด์คูมันและก็เป็นเดวิดอาร์สเวิร์ธมารับหน้าที่แบบ caretaker เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวก่อนที่จะเป็นบิ๊กแซม แซมอาราไดส์มาคุมทัพเอฟเวอร์ตันนั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของ DCL คนนี้เนี่ยก็ต้องคอยปรับตัวตามสไตล์ของโค้ชในแต่ละคนเพราะเจอกับโค้ช3 คน 3 แบบในเวลา 1 ฤดูกาลเลยทีเดียวโดยในฤดูกาลในยุคของบิ๊กแซมนะครับ DCL คนนี้เนี่ยได้ร่วมประสานงานกับอดีตแข้งตัวเก๋าของเอฟเวอร์ตันอย่างเวนรูนี่แล้วรูนี่ก็ออกมาชื่นชม DCL คนนี้ครับเขาบอกว่าผมเห็นอย่างหนึ่งในตัวของ DCL ว่านักเตะคนนี้มีความแข็งแกร่งมากๆเขาเป็นคนที่มีรูปร่างสูงและมีความแข็งแกร่งมากๆถึงดูภายนอกเนี่ยว่าจะดูเป็นเด็กที่ผอมบางแต่ตัวเขาเนี่ยมีแต่กล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยเป็นเด็กที่แข็งแรงมากๆและกองหลังบางทีมเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงว่าเด็กคนนี้มีความรวดเร็วและแข็งแกร่งมากน้อยขนาดไหนนั่นเองครับโดยในปีนั้นนะครับโดมินิก คัลเวิร์ต-เลวินเนี่ยลงถึง 44 เกมแต่ว่าทำได้ไม่ได้เพียงแค่ 8 ประตูเท่านั้นทำให้แฟนบอลของเอฟเวอร์ตันเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจกับเขาเพราะชอบพลาดลูกง่ายๆเรียกว่าจบไม่คมนั่นเองครับมาถึงปี 2018 ถึง 2019 กับเอฟเวอร์ตันมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมอีกครั้งเป็นมาโกซิลวา ซึ่งเขาก็ยังคงเป็นตัวความหวังของทีมเหมือนเดิม และทำไปได้เพียงแค่ 8 ประตูเท่านั้นทำให้แฟนบอลของเอฟเวอร์ตันเริ่มรู้สึกหมดหวังกับกองหน้ารายนี้แล้วว่าน่าจะเป็นดาวรุ่งตลอดกาลที่หวังพึ่งไม่ได้แน่ๆ แต่แล้วครับก็มีความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับเอฟเวอร์ตันครับเมื่อมาโกซิวาทำผลงานสุดย่ำแย่ครับคุมทีมในลีกไปได้เพียงแค่ 14 เกมเท่านั้นก็ถูกปลดเพราะแพ้ไป 8 ชนะได้เพียงแค่ 4 เกมเท่านั้น และก็หล่นไปอยู่โซนสีแดงอยู่ที่ 18 ของตารางเอฟเวอร์ตันกำลังจะตกชั้นในตอนนั้นทำให้ฝ่ายบริหารนั้นต้องคิดแล้วครับว่าต้องหาคนมาแทนที่ทำให้สุดท้ายเอฟเวอร์ตันตัดสินใจเอาตำนานมาคุมชั่วคราวนั่นคือบิ๊กดังดันแคนฟูกุสันโดยในยุคของมาโกซิลวานะครับในปี 2019 ถึง 2020 เนี่ย DCL ทำได้เพียงแค่ 2 ประตู แถมเขายิงเข้าประตูตัวเองในเกมที่ไบรตันไป 2-3 อีกต่างหาก ตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลรู้สึกว่าเขาดีแต่ตัวใหญ่และก็มีความเร็ว แต่ว่าพึ่งพาประโยชน์ในการทำประตูให้ทีมไม่ได้เลย แต่ พอบิ๊กดังเข้ามาคุมทำการปรับแผนการเล่นเป็นหน้าคู่เป็น 4-4-2 แบบอังกฤษดั้งเดิมทำให้เขาเนี่ยมีคู่หูอย่างริชาร์ลิซอนมาช่วยสนับสนุนในเกมรุก เขาก็เริ่มมีผลงานที่ดีขึ้น แล้วก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการยิงเชลซี 2 ประตู และก็เริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นทีละนิดทีละนิด จนกระทั่งเอฟเวอร์ตันครับได้กุนซือใหม่มือฉมังอย่างคาร์โล อันเชลอตติเข้ามาคุมทีม DCL คนนี้กลายเป็นศูนย์หน้าอันตรายของลีกเลยทีเดียว อันเช่เข้ามา DCL เริ่มยิงได้อย่างต่อเนื่อง ยิงเบอร์ลี่ 1 ประตู นิวคาสเซิล 3 ประตู เวสต์แฮม 1 ประตู พาเลส 1 ประตู อาร์เซนอล 1 ประตู แมนยูไนเต็ด 1 ประตู DCL คนนี้ยิงได้ถึง 8 ประตู ในยุคของคาร์โล อันเชลอตติ ซึ่งเขาก็คือกองหน้าเต็งหนึ่งที่จะเป็นศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2020 เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเจ็บหมดเลยครับ มาคัส แรดฟอร์ด แฮร์รี่ เคน แต่สุดท้ายครับยูโรเนี่ยก็เลื่อนไปเตะในปี 2021 ในที่สุด และพอจบฤดูกาลครับ แฟนบอลก็ต่างชื่นชม DCL คนนี้อย่างมาก เขากลายเป็นศูนย์หน้าตัวความหวังของทีม และพอมาถึงในฤดูกาลนี้ครับ 2020 ถึง 2021 โดมินิก คัลเวิร์ต-เลวินก็ไม่ทำให้แฟนบอลทุกคนผิดหวัง แถมมีสถิติการทำประตูที่ดีกว่าเดิมอย่างมากเลยทีเดียวครับ เขายิงไปแล้ว 7 ประตูในลีก แล้วก็ทำแฮตทริกไปแล้ว 2 หนในฤดูกาลนี้ ในเกมลีกเนี่ยทำได้ในเกมเจอกับเวสต์บรอมที่ชนะไป 5-2 และในเกมคาราบาวครับทำได้ที่ชนะเวสต์แฮมไปได้ 4-1 ทำให้ตอนนี้เนี่ยเขายิงไปแล้ว 10 ประตูในทุกรายการ และสาเหตุที่ฟอร์มของ DCL คนนี้ครับมันร้อนแรงมากขนาดนี้ก็ต้องชื่นชมครับแผนการเล่นของคาร์โล อันเชลอตติที่มีการเสริมทัพนักเตะที่ดีมา และก็คราวนี้ปรับเป็น 4-3 ฮาเมส ริชาริซอน และโดมินิก คาลเวิร์ต-เลวิน รวมไปถึงมีการเปิด set piece ที่ดีอย่างลูกาดีน และมีแดนกลางที่ดีอย่างอังเดรโกเมส อาลัน และอับดุลลาดูกูเร่ เอเวอร์ตันในยุคนี้ในยุคของคาร์โล อันเชลติเป็นยุคที่สุดยอดและก็น่ากลัวมากๆคิดว่าเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้ผลงานจะดีมากน้อยขนาดไหนและโดมินิก คัลเวิร์ต-เลวินจะทำประตูได้มากมายขนาดไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของเครื่องจักรถล่มประตูแห่งเอเวอร์ตันโดมินิก คัลเวิร์ต-เลวิน คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับคิดว่าเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้จะจบอันดับที่เท่าไหร่และมีโอกาสจะลุ้นแชมป์หรือเปล่า และนี่ก็เป็นเรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ